สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะมารีวิว
รีวิวอะไรเอ่ย
เป็นขนมญี่ปุ่นนะคะ เป็นช็อกโกแลตแล้วก็ขุดออกมาก็จะเจอเป็นเยลลี่ใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ต้องใช้ช้อนขุด
ใช่แล้ว แล้วก็ด้านหลังจะเป็นรูปเยลลี่ที่เราขุดออกมาได้
ใช่แล้วก็จะมีแบบให้ส่องว่าเป็นอะไรด้วย
ใช่แล้ว นี่นะคะแพ็กเกจด้านหน้าค่ะ
เป็นแบบลุ้นมากมาก
นี่นะคะแพ็กเกจด้านหน้าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นช็อกโกแลตค่ะพอขุดออกมาเสร็จนะคะ ก็จะออกมาเป็นเยลลี่ตามนี้เลยค่ะ จากร้าน
ชัว
นี่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวจะมาแกะกันเลยค่ะ
ห่อไว้อยู่
อุ้ยด้านล่างเป็นแบบว่ายังไงอุ้ย
เป็นลายบอก แต่แบบเป็นอย่างเงี้ยลายเหมือนกันเด๊ะเลย
เหมือนกำลังขุดอะไรสักอย่างแต่ว่าด้านหน้าเขาแรปไว้ให้ด้วยนะ แกะกันเลยไหมน้องฟิว
แกะเลย
ของฟิล์มก็แกะได้แล้วของน้องฟิวได้หรือยังทำไมของน้องฟิวหน้าตาดี ตอนนี้นะคะฟิล์มกับฟิวแกะมาแล้วค่ะนี่นะคะช็อกโกแลตด้านใน
นี่เลย น่ารักมาก
แล้วก็ตามภาพด้านหลังนะคะเขาก็จะบอกว่าให้ขุดช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะเจอเป็นเยลลี่อยู่ด้านในนะคะ ตามรูปภาพตามนี้ เยลลี่สามารถกินได้ด้วยนะ
โอ้สุดยอด
นี่นะคะด้านหน้า เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมาขูดช็อกโกแลตกันเลยค่ะ
เหมือนขุดหาเพชร อุ๊ยอะไรอะ
น้องฟิวจะขุดได้ไหมเนี่ย
อะไรอะ
<laughs> กินเลยได้ไหม
เหมือนค้อนอะ
น่าสงสารน้องฟิวมาก พี่เจอ พี่เจอ แต่ขุดไม่ขึ้น ตอนนี้นะคะฟิล์มก็เจอแล้วค่ะ
อุ้ยน้องฟิวมีเยลลี่อยู่นึงเนี่ย
แต่ว่าขุดไปขุดมา ก็ออกมา ออกมาเป็นอะไรเอ่ย ทำไมมีสองอัน สามอันติดอยู่ด้วยกัน <laughs> คืออะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ยลายมาแล้ว
หืมหืมหืม
โอ้โหย
ฉันดึงเลย
แงะอยู่
คืออะไรอ่ะ ทำไมมันยาวเย้ยจังเลย
ฟอสซิลเปล่า
ที่ช็อกโกแลตของฟิล์มกับฟิวแข็งนะคะ ก็เพราะว่า
วิ่งกับฟิลเอาไปแช่ช่องฟิต
ตู้เย็นมา เพราะว่ากลัวละลายนะคะ และตอนนี้ฟิล์มก็ขุดขึ้นมาได้แล้ว ก็น่าจะเป็นเพชรนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเศษช็อกโกแลตออกก่อน
อุ้ยน้องฟิวอยากได้เพชรมาก
เพชรหรือเปล่าพี่ก็ยังไม่รู้เลย
ไม่เป็นไร อาจจะได้มงกุฎ
ไหน ดูจากด้านหลังนะคะ เป็นมงกุฎ ไม่ใช่เพชรน้องฟิวเป็นมงกุฎ ฟิล์มนะคะ ได้เป็นมงกุฎค่ะ ก็ขอกินเลยนะคะ แล้วตอนนี้มือก็เลอะมากเลยใช้มือกินเลยนะคะ เยลลี่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เป็นเปรี้ยวๆนะคะ
รสชาติเหมือนอะไรอ่ะ
หวานมากเปรี้ยวๆ
<laughs> ของน้องฟิวเหมือนกระดูก ของน้องฟิวนะคะ แข็งมากเลยแต่โผล่มาแล้ว
แต่ฟิล์มได้เป็นดาบปริศนา
โอ้โห
อลังการมากเลย ว้าว ไหนไหน
เหลืออีกอันหนึ่งน้องฟิวต้องได้
นี่นะคะ เป็นทรงดาบยาวๆ เป็นดาบอันนี้ปริศนาด้าน ตรงนี้นะคะ อุ้ย นี่ ตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็ขุดออกมาได้หลายชิ้นมากเลยค่ะ ก็ได้สี่ชิ้นแล้วก็จะมีเป็นตัว อ๋อ เป็นหางปลานะคะ เป็นฟอสซิลหางปลา นี่ ตรงนี้ ก็กินเลย น้องฟิวยังไม่ได้เลยนะ
เนี่ยเนี่ยโผล่มาแล้วแต่ไม่รู้เป็นอะไร
แล้วก็ได้เป็นมงกุฎอีกอันหนึ่งนะคะ ฟิล์มนะคะ ก็ได้เป็นดาบปริศนาก็ชิมเลยนะคะ
น้องฟิวกำลังจะขุดอยู่นะคะ เนี่ย ขุดได้แล้ว
ใช้ช้อนยากมากใช้มือเลย แล้วก็ได้เป็นโครงกระดูกฟอสซิล
ยากมากบอกตรง
มงกุฎอีกอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยววางไว้กินไม่ทัน
ดึงเลย น้องฟิวนะคะกำลังจะได้แล้วค่ะ ขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ได้กินสักชิ้นยัง
แบ่งให้น้องฟิวก็ดีนะ
เยลลี่นะคะ ที่ฟิล์มกินไปเมื่อกี้ รสชาติเหมือนรสส้มมากๆเลยนะคะ เปรี้ยวด้วย
ตอนนี้นะคะน้องฟิวขุดเจอแล้วค่ะ เป็นดาบสกุลไล
ดาบซามูไร
น้องฟิวชอบพูดว่าดาบสกุลไลสกุลไล
พอขุดกับช็อกโกแลตอันนี้นะคะ ทำให้ฟิล์มรู้สึกว่าเหมือนขุดฟอสซิลเลยนะคะ ไข่ไดโนเสาร์ไงที่ฟิล์มขุดออกมาแล้วแบบได้เป็นตัวไดโนเสาร์อันเล็กๆ แต่ว่าตอนนี้ฟิล์ม เออ นึกถึงตอนนั้นมาก แต่ว่าตอนนี้ก็กินหมดแล้ว <laughs> ในช่วงนี้กับกาฟิล
ช่วยหน่อย
อ้าว ให้พี่กินว่างั้น
ไม่ใช่ให้ช่วยขุด
นี่เดี๋ยวดูพี่นะเดี๋ยวพี่ดึงให้กาฟิลกินเยลลี่เองนี่ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู <laughs> ยัง
พี่ฟิล์มอย่า
ไม่ เดี๋ยวพี่ดึงให้ไง
อืม
ต้องใช้มือใช้จิตวิญญาณเยอะมากเลยนะ
ไม่เชื่อ
นี่ไงก็ได้ออกมาแล้วนี่ คืออะไร อุ้ยหัวไดโนเสาร์เปล่า
ฟอสซิล
อะไรไม่รู้
เอามาเอามาหัว
มองไม่ออกนะของน้องฟิว
ฟันเปล่าฟันสิ
อะไรน้องฟิว อ๋อ ได้เป็นปืนเหมือนพี่ ไม่ใช่ปืน <laughs> เป็นดาบ ดาบซากุระ
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนึงกินนี้ก่อนไม่รู้นะชิมเลย
กว่าจะได้แต่ชิ้นยากไหม <laughs> ยากมาก
เหมือนยาลูกส้มอ่ะ
แต่อร่อยนะ
ได้
อุ้ย
ขุดต่อไปอันนี้น่าจะอันเดิม
ขนมญี่ปุ่นชิ้นนี้นะคะ เลอะเทอะมากเลยเหมือนกำลังขุดอะไรสักอย่าง เล่นไปเล่นมาก็ช็อกโกแลตเยิ้มเลย
พี่ฟิล์มวิธีขุดที่ง่ายที่สุดเลย
ไม่สนใจนะ
อุ้ยยิลลี่กันหน่อยไหนยาวๆเย้ฟิล์มอ่ะ
ไม่รู้ สนุกไหมน้องฟิว แต่ของน้องฟิวขุดยากมากแต่ของฟิวแบบว่า ขุดขุดขุดก็เจอแล้ว อืม
เว้ยรู้สึกวันนี้มือเลอะมาก ฟิน
น้องฟิวลองดึงมามันจะมีสองชิ้น ไม่ดึงออกจากกันอ่ะ มันจะเป็นสองชิ้น ไม่ใช่ว่าไหนเห็นเปล่า
อ๋อ โอเค
อันนี้คือ ดาบเห็นไหมแล้วอันเมื่อกี้คืออะไร
อันนี้ดาบเล็กว่า
ช็อกโกแลตขุดหาสมบัตินะคะ สนุกมากเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เลอะเทอะมากเลยนะคะ แต่ว่าได้ลุ้นมากเลยแล้วก็ได้กินเยลลี่ด้านในด้วย
หุย ใช่ปะใช่ปะอะไรอะ
ยังจะใช่อีกเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ตาลายน้องฟิวตาลาย ขอบคุณร้านชวามากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็สนุกมากเลยค่ะ
เพื่อนๆคนไหนที่มากดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ของฟิล์มกับฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิว
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
หุยเยลลี่เปรี้ยว